ครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Toy Cooking นะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้กัน Saint Seiya Clothmyth นะครับ Appendix Gold Cloth Object นะฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเอง
熱く燃やせ奇跡を起こせ傷ついたままじゃいないと誓い合った遥かな銀河ペガサスファンタジーそうさ夢だけは誰も奪えない心の翼だから先生や少年はみんな。
งั้นเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ อ่ะ ผมแกะเลยดีกว่า คัตเตอร์ปื๊ดพร้อม ทั้งหมดข้างในนะครับ น่าจะครบแหละ สิบสองกล่อง อ่ะ สิบสอง กล่องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดทีละกล่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผมเอาตัวอย่างให้มาดูก่อนดีกว่า หน้ากล่องเป็นยังไง หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเขียนทั้งหมดมีทั้งหมด สิบสอง กล่อง Tamashii Nations Store นะครับ ซื้อที่ Tamashii Nations Store นั่นเอง แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสุ่มนั่นเอง สิบสอง กล่องเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ราศีไหน เดี๋ยวเรามาเปิดกัน อ่า ตัวที่เป็นต้นแบบข้างกล่องก็คือ Sagittarius นั่นเองนะครับ ดู อ่า อันนี้ Bandai Namco Asia นะครับ ในฮ่องกงนั่นเอง กล่องแพ็กเกจสวยมาก หรูเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ทีนี้ อ่ะ ผมเปิดกล่องนี้เลย เปิดกล่องนี้แหละ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร อึด อึด โอ้ย กล่องเปิดง่าย กล่องเปิดง่ายจริง อ่ะ ดูนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นเหมือนกัน อืม ปึ้ง อันนี้เป็นเจมินี่นะครับ อ่ะ เจมินี่เปิดให้ดูเลย ก็ นี่สวยงามมากเลย เจมินี่ โอ้โห ทองวับเลย แล้วก็ยังมีฐานให้ด้วย แต่ดูฐานนะครับ ฐานเป็นฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเอง Saint Seiya Clothmyth นั่นเองนะครับ ก็ดู นี่เลย หนึ่งตัว อ่ะ ราศีนี้ ราศี อ่า เขาเรียกว่า คนคู่
抱きしめた心のコスモ熱く
กล่องต่อมาผมเรียงมาเลยตืดกล่องนี้นะครับ กล่องที่สอง ดูซิจะเป็นตัวอะไร ฟืด ราศีไหน ราศีไหนทายซิทายทายฟืด Cancer นะครับ เป็นปู ราศีปูนั่นเอง กรกฎนั่นเองนะครับ อ่ะ เหมือนเดิม ก็สวยงามทองวิบวับเลย โอ้โห แต่ก็อ่ะนิดนึงก็เหมือนเป็นเป็น mass product นิดนึงครับ ก็ยังมีตำหนินิดนึง แต่ถามว่าสวยงามไหม สวยงามมากๆเลย แล้วก็ฐานเหมือนเดิมนะครับ อืม อ่ะ ต่อมา กล่องที่สาม อ่ะ ลุ้นไปพร้อม อ่ะ คุณผู้ชมเลยกันละกัน ไรบ้านะครับ ราศีเดือนเกิดของผมเองนั่นเอง อ่ะ ตาช่างนะครับ ตาช่าง ปื๊ด สวยงามมาก อ่ะ ถอดนี่ก่อน อ่ะ ถอดฐานมาก่อน แล้วก็ อ่ะ ตาช่าง ก็สวยงาม สวยงาม ตาช่าง detail detail ของแต่แต่ละชิ้นงานถือว่า อ่า ถ้าย่อย่อขนาดมานะครับ ผมถือว่างานโอเคเลย แล้วก็สวยมาก ถ้าเรียงกันแบบเยอะๆนะ อ่า ครบ สิบสอง ราศีแล้วมีแบบฉากที่ อ่า ของ Third Party นะครับ หรือของค่ายจีนทำอ่ะ ที่มันเป็นปราสาทอ่ะ ผมว่ามัน มันจะสวยมากๆเลย เรียงตามปราสาทเลย มาต่อมา กล่องนี้นะครับ กล่องที่สี่ กล่องที่สี่ เป็นปลานั่นเอง ราศีปลานะครับ Pisces ก็สวยงามเหมือนเดิม โอ้โห เงาวิบวับวิบวับ แล้วก็อันนี้เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือฐานนั่นเอง ฐานของปลา อ่ะ ลองดู ลองวางดู โอ้โห สวยเลย สวยมากๆ
心のコスモ熱く燃やせ奇跡を起こせ傷ついたままじゃいないと誓い合った遥かな銀河。
ต่อมากล่องต่อมาปื๊ดแกะเลย กล่องนี้ค่อนข้างหนัก
誰も奪えない心の
Taurus ราศีกระทิงนั่นเอง อือหือ ก็สวยงามเหมือนเดิม ด้วยขนาดย่อนะครับ มันก็ detail มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ แต่ถามว่าสวยงามไหม ผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ต่อมา กล่องต่อมา กล่องที่หก ลุ้นลุ้นลุ้นอ่ะลุ้นเหมือนกันนะครับ กล่องที่หกออกมา เวอร์โกชากะนะครับ อันนี้ก็คือราศีเวอร์โกคือราศีกันนั่นเอง เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นตัวละครที่ ผมชอบที่สุดแล้วล่ะในใน ในเซย่าผมชอบราศีนี้ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ราศีตัวเอง แต่ผมชอบตัวนี้ เพราะว่า สวยจริง สวยมากๆเลยแล้วแบบโอ้โห detail อะไรต่างๆนานแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยงานของ Third Party อ่ะตัว Virgo Shaka ที่ออกมาเนี่ยโหงานดีมากๆเลย แล้วก็ สำหรับ Toy Cooking นะครับ จะมีเซย่าบ้างนะครับ เราจะรีวิวเซย่าบ้างเป็นเป็นบางตัวที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันสวยจริงมันน่าเก็บจริงๆอ่ะจะเอามารีวิวให้ดูนั่นเอง และต่อมานะครับ กล่องที่ เจ็ดและกล่องที่เจ็ดและราศีไหนเอ่ย อ่าแคปปิคอนนั่นเองแคปปิคอนถ้าในเรื่องก็คือแคปปิคอนชูล่านะครับ ราศีนี้ก็ อ่าถ้าใครเคยดูแอนิเมชันหรืออ่านการ์ตูนนะครับ ราศีนี้ก็จะใช้ มือดาบนั่นเอง หรือ Excalibur นะครับ ในการสู้นั่นเอง อืมสวยงามสวยงาม ราศี ใช่ไหมอันนี้แคปปิคอน อ่ะเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าถ้า ผมคิดว่า แคปปิคอนไหมอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันอีกรอบหนึ่งอ่ะแคปปิคอนไหม และต่อมา ลังเมื่อกี้ลังเลครับ เมื่อกี้ลังเลจริงๆ Capricorn หรือจะเป็นอ่า Aries มูนั่นเอง คือราศีแกะนั่นเอง ทีนี้มาดู โอ้ อันนี้คือตัวเอกของ นั่นเลย ตัวเอกของซีรีส์เลยล่ะ พูดง่ายๆ เขาเรียกว่าพระเอกแหละ ก็คือ Sagittarius นั่นเองนะครับ คือราศีธนูนั่นเอง ชุดเกราะก็จะสวยงามประมาณนี้เลย อ่ะ ราศีธนูนะครับ ก็เดี๋ยวผม insert ให้ทุกตัวแหละ ทุก ทุกราศีเลย โอ้โห สวยงามมากเลย ราศีนี้ ราศีต่อมาคือ ราศีไหน ทายทายทาย อ่ะ เปิด แกะแล้วเรียบร้อย ราศีต่อมา ราศีสิงห์ครับ เลโอนั่นเองนะครับ ราศีสิงห์ เหมือนเดิมเลย สวย สวยเหมือนเดิมเลย สวยงามมาก โห ดีเทลดีดี สวย สวยมากเลย อ่าสำหรับ ซีรีส์นี้อ่าตัวชุดนี้นะครับ ก็คือผม ให้น้องที่รู้จักกันนะหิ้วมาให้ ก็พอหิ้วมาเสร็จปุ๊บ ก็มีงานของรู้สึกจะเป็นงานของอุลตร้าแมนมั้งที่เอามาวางขาย ก็ซื้อได้กล่องละห้าร้อยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นกล่องสุ่มแหละ กล่องละห้าร้อย ก็อยากได้ครบเซตก็ หกพัน ซื้อเลยทั้งทั้งบล็อกง่ายๆ หกพัน ต่อมา อ่ะ เอ้ย เมื่อกี้ต้องขอโทษนั้น อันนั้นเป็นเอเลียสแน่นอน อันนี้คือ Capricorn ชูล่า อ่ะ Capricorn ชูล่า มี อุ๊ย มีหัวหลุดให้เราด้วย อ่ะ อันนี้ Capricorn ชูล่านะครับ ถามว่าประกอบได้ไหม ก็ประกอบได้ครับ เพราะว่า มัน มันมีเดือยอยู่ อ่ะฮะ เรียบร้อย อ่ะ เมื่อกี้ต้องขอโทษนะครับ เมื่อกี้เป็นมูนั่นเอง อันนี้เป็นชูล่า แล้วต่อมา เหลืออีกสองราศีนะครับอ่าราศีไหนที่ยังยังไม่ออกมาบ้าง อ่ะต่อมานี้ สกอร์เปียนอ่าฮะหรือราศีพิจิกนั่นเองนะครับพิจิก อืดแมงปอง Scarlet Needle นั่นเองนะครับท่าไม้ตายอันนี้ก็มาแบบแยกชิ้นส่วนมาให้เราอีกแล้วอ่ะ วางปุ๊บไม่มีอะไรครับสามารถต่อได้ง่ายๆสบายๆอ่ะเรียบร้อยสำหรับ ตัวนี้นะครับก็คือ สกอร์เปียนนั่นเองราศีพิจิกนั่นเองนะครับ อ่ะเหลือตัวสุดท้ายแล้วราศีไหนราศีไหนเราเรายังขาดราศีไหนกัน ราศีที่เราขาดไปก็คือ เอ่อถ้าตามเซย่าเจมินี่มา ราศีไหน อ่ะเปิดเลยดีกว่า ราศีสุดท้ายที่เราจะได้ในกล่องนี้นะครับก็คืออควาเรียสนั่นเองนะครับราศีกุมนั่นเอง อ่าฮะ Aurora Execution นั่นเองนะครับสำหรับท่าไม้ตายสำหรับ Aquarius Camille นั่นเองนะครับอ่ะดู ก็ เป็นคนเทน้ำนั่นเองนะครับสวยงามมากๆอ่ะลองดูนะครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ สิบสอง ราศีนะครับสำหรับงาน ที่เป็น special เลยของ Tamashii Nation Store นะครับ Saint Seiya Clothmyth นะครับ Saint Clothmyth Appendix Gold Cloth Object นะครับเวอร์ชันยี่สิบ ปีนั่นเอง ก็ ถามว่ามันคุ้มกับราคาที่อาจคุ้มกับตังค์ดีกว่า คุ้มกับตังค์ที่จ่ายไปไหมผมว่าผมผมว่ามันคุ้มค่านะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็น่าสะสมมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบเซย่าเนี่ย ผมบอกเลยเลยว่า เซตเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ถ้า ตอนถ้าเทป นี้ออก on air อยู่ก็น่าจะมีขายนะครับ น่าจะมีคนเอามา resale แต่เรื่องราคาเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะครับ ลองไปดูในกลุ่มเซย่านะครับ น่าจะมีอยู่ แต่ส่วนอันเนี้ยก็เป็น ที่ซื้อเนี่ยก็คือ budget ของตัวเองนะฮะเป็นเงินของตัวเองผมอันนี้คือของสะสมที่ผมสะสมเองนั่นเองสำหรับ Toy Cooking เนี่ยก็จะมี การทั้งรีวิวทั้งเป็นพวกของเล่นต่างๆกล่องสุ่มบ้างเป็นบางครั้งที่ผมซื้อผมสนใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเอามารีวิวให้ คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับช่อง Toy Cooking นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่านั่นไว้ให้กันละกันทิ้งเพจไว้ให้ให้ติดตามข่าวสารต่างๆสำหรับ Toy Cooking นะครับแล้วก็ยังมี เขาเรียกว่า มันยังมีอีกหลาย อี พี ที่ผมตั้งใจนำเสนออ่ะแต่อยากให้ติดตามชมกันนะครับสำหรับ Toy Cooking เนี่ยก็คอนเซปต์รายการก็คือเดี๋ยวผมจะ ปรุงของเล่นมาปรุงในที่นี้หมายความว่ายังไงก็ต้องรอติดตามนะครับใน อี พี ถัดๆไปแน่นอน สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว เราต้องไปแล้วล่ะผมต้องไปแล้วนะครับอย่างนั้นเจอกัน อี พี หน้าครับขอบคุณนะครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
今こそ羽ばたけ。